Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องของแหม่มเองนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น XL+Sport ค่ะ เป็นรุ่นกระบะแคปที่ขายดีมากๆนะตอนนี้เลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 692,000 บาทค่ะ วันนี้แหม่มพามารีวิวเป็นรถคันสีดำของเรานะคะ มาพร้อมกับชุดหน้า F150 นะคะ วันนี้สำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะแหม่มมีทั้งโปรส่วนลดช่วยดาวน์ โปรชุดแต่งนะคะ หรือลูกค้าสามารถเลือกทั้งโปรชุดแต่งและโปรช่วยดาวน์ได้อีกเช่นกันค่ะ สำหรับแคมเปญดีๆของเดือนนี้นะคะแหม่มแต่งฟรีให้ทุกคันค่ะ เริ่มที่กระจังหน้าของแหม่มนะคะ ก็ตัวข้างหน้านะคะแหม่มแต่งเป็นหน้า F150 นะคะ พร้อมอัปเกรดไฟมัสแตงนะคะ พร้อมสกู๊ปฟิต สี two-tone สีเดียวกันกับสีตัวรถนะคะ สำหรับด้านข้างด้านท้ายมีอะไรบ้างตามแหม่มมาชมเลยค่ะ
สำหรับด้านหน้านะคะแหม่มติดเป็นชุดหน้า F150 นะคะ พร้อมกระจังหน้านะคะฟอนต์ FORD นะคะ สีดำตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ อักษร Ranger เล็กนะคะ สีอะคริลิกแหม่มติดตั้งให้ด้วยนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นสกู๊ปฟิตนะคะ ทรงแรดนะคะ สีเดียวกันกับสีตัวรถเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยตัวแรดเป็นสีแดงนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะแหม่มก็ใส่เป็นไฟตัว C พร้อมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือแต่งเต็มมาให้เลย ไฟ จิ๋ว3ดวงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะคุณลูกค้า สำหรับด้านหน้าของเราอีกที่หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไฟหน้ามัดแตงค่ะ ตัวนี้นะคะแหม่มอัปเกรดให้เป็นไฟหน้ามัดแตงพร้อมครีบฉลาม3ครีบนะคะ ไฟ daylight นะคะ ไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะคะ พร้อมวงแหวนนะคะ เป็นลูกแก้วลูกค้าก็สามารถเลือกออกแบบได้เช่นกันค่ะ ว่าต้องการเป็นสีอะไรนะคะ ตัวนี้แหม่มก็จัดเต็มให้อีกเช่นกันค่ะ สำหรับด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นหมุดเรียบนะคะ พร้อมล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 16 นะคะ สี แดงนะคะขีบดำนะคะ ยางมอนเตอร์ AT3 นะคะ ตัวนี้แหม่มใส่เป็นแม็กขอบ16 ให้นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับพื้นทุกพื้นผิวของตัวถนนเลยนะคะ ขับง่ายนะคะ เป็นยางออฟโรดของเรานะคะ ชุดครอบนะคะแหม่มก็ใส่ให้เป็นชุดครอบรอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้า หรือว่าเป็นเบ้ามือจับหรือครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะสำหรับชุดแต่งด้านข้างของเราแหม่มก็จัดหนักจัดเต็มให้อีกเช่นกันนะคะ ล้อแม็กลูกค้าก็สามารถเลือกออกแบบลายได้เช่นกันค่ะว่าลูกค้าอยากได้ลายไหนนะคะแหม่มก็มีให้เลือกไม่ต่ำกว่า 30 ลายเลยนะคะสำหรับลายแม็กของเรา สำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะมันติดกันสาดเป็นกันสาดสีชิ้นให้นะคะ พร้อมราวหลังคาสีดำนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ request มานะคะ ต้องการเป็น ราวหลังคาสีดำแหม่มก็ติดตั้งให้อีกเช่นกันค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็ออกแบบเองด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นไงบ้างคะลูกค้าชอบไหมคะ ถ้าชอบก็
สำหรับลูกค้าที่ดูรอบๆตัวรถของแหม่มไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะถูกใจกับตัวรถคันนี้ที่แหม่มแต่งให้ไหมสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาดูทางช่องทางออนไลน์ของแหม่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจFacebook หรือ YouTube นะคะ ลูกค้าต้องการสั่งซื้อรถกับแหม่มนะคะ ทางโชว์รูมของแหม่มนะคะ ก็มีการรองรับสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ ลูกค้าที่โอนจองกับแหม่มนะคะ หรือว่าเงินดาวน์นะคะ ลูกค้าจะต้องโอนผ่านโชว์รูมของแหม่มทุกครั้งนะคะ ก็คือโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ของเรานะคะ โดยที่การโอนเงินนะคะ จะไม่ผ่านแหม่มหรือ แหม่มจะไม่รับเงินสดใด ๆ เลยนะคะ ลูกค้าต้องโอนเข้าบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยว่าลูกค้าจะได้รับรถ 100%นะคะ สำหรับแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าสนใจก็โทรหาแหม่มได้ที่เบอร์เดิมที่แหม่มให้ไว้ด้านล่างหรือ ID Line เลยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ